ย่านชุมชนเมืองเก่าตะกั่วป่า ในช่วงเทศกาลประเพณีที่มีการจัดงานกิจกรรม โดยเฉพาะงานกินผัก ที่ผู้คนจะมารวมตัวกันร่วมงานที่อ๊ามเก่าแก่ของชุมชน อ๊าม ตามคำเรียกของคนตะกั่วป่า หมายถึง ศาลเจ้า ซึ่งเป็นศูนย์รวมความเชื่อความศรัทธาของผู้คนในชุมชน ชาวจีน ชาวไทยเชื้อสายจีน ในตะกั่วป่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โปเตงสิมเหลา ผู้มีจิตใจดีงามเทพย่อมรักษา ป้ายไม้โบราณที่แขวนเด่นตระหง่านอยู่ในอ๊าม หน้าตั๋วบูชาขององค์พระกวนเซงเต้กุน หรือเต้เอี๋ย ตามคำเรียกของคนในชุมชน เป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก แต่อ๊ามไม่ได้มีความสำคัญแค่ตอนงานกินผักเท่านั้น วันนี้เพจขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมตะกั่วป่าโพ้ ขอนำเสนอสารคดีสั้น ความสำคัญของอ๊ามและวิถีชุมชน ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร
ในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย อำอำกับคนภายในชุมชนชาวบ้านเนี่ยมีความสัมพันธ์ แบบไหนคือหมายถึงว่าอะไรก็ชาวบ้านก็คืออำ
ความความสัมพันธ์ชาวบ้านกับอามนะนี่เป็นหนึ่งเดียวกันหมดแล้วนี่ เป็นตัวเดียวกันหมดเป็นหนึ่งเดียวกันหมด
ซึ่งสมัยก่อนนี้เวลา ชาวบ้านเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เขามาหาพระเพียนะ
เข้ามาปลาตัว
กองให้กองสู้นี่มาหา
ข้องข้องให้ข้องตูน เจ็บไข้ได้ป่วยโลภัยพิบัติ อามเป็นหม้อ พูดไงเป็นหม้อข้อข้อชาวบ้านนะ พูดไงไอ้ จะอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ มันยืนยัดมาได้ก็เพราะตรงนี้
อ๊ามกับวิถีชุมชน ก็นอกจากเหลืองชายเหลืองเบอร์ อันนี้อันนี้พูดเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันก็มาพูดเล่นทีมทีทีปีนะที่ เพราะว่า โชคลาภความเชื่อมันเป็นที่พึ่งนะที่พึ่งทางใจนะ บางทีมันก็ช่วยได้เอ่อแต่หลักๆจริงๆแล้ว เจ็บไข้ได้ป่วย ให้อ่ามาไหว้พระ ไหว้พระกับมันบายใจ ให้อาจารย์คุ้มครอง แต่นอกจากนี้เมื่อมีอ๊ามกับชุมชนนั้นมันมาประสานกันแล้ว เอ่อเอาลูกเอาหลานเนี่ยมาช่วยกัน มาช่วยกันกับเกิดความผูกพันก็เหมือนผีเหมือนน้องอะ แต่ละครั้งแต่ละเซยิบแต่ละกินพักเราก็เจอกัน ก็นึกถึงกัน อ่ามึงมาไหมปีนี้คนนี้มาไหม เห็นไหมมันก็นึกถึงกันหมดแม้แต่ว่าอาจารย์พระที่เต้นนั่นนะเราก็เราเจอแกทุกปีนะ ก็เหมือนกับผู้รักผู้ใหญ่อะ อืม อ๊ามก็เหมือนเหมือนผูกพันกันเหมือนกับเป็นครอบครัว
สุขี สุขี วันนี้วันดีหนักหนา ขอเชิญเทพไทยเทวา มาประสาทพรสวรรค์ สุขี
คนจีนนั้น พอเกิดลูกมาแล้ว ครบเดือนเขาต้องพาไปทำครบเดือน เขาเรียกว่าหมุนงุ้ย อืม ซึ่งทีนี้ ก็ ทำเพื่อต้องพาไปอ้ำไหม รับของของไหว้แล้วก็ต้องพาไปอ้ำไปไหว้บอกพระ อืม ถ้าเป็นลูกชาย เขาก็ต้องทำอิวปึง อ่ามีเหนียวพัดพัดกับเตาอิ๋วอ่าใส่กุ้งแห้ง อ่ามีหมูแดง ซึ่งกา ไข่ไก่ยอมสีแดง แล้วก็อังกูแล้วก็หวดโก้ย เนี่ยเขาเรียกเอวปึงถ้าแบบนี้เขาเรียกเอวปึง นี่พาไปก็ ดับใส่ชั้นเนี่ยใส่เสื้อหนาไป พ่อกับแม่ เอ่อต้องพาไปอาม่ากงพาไป ไปถึงก็บอกพาว่านี่ เอ่อลูกนะหลานนะ เกิดครบเดือนแล้ว ก็พามาไหว้พระ อืม ของผมทำเรียบเรียบง่ายๆก็เอาพอได้ รู้ว่าลูกหลานนี่มีคุณค่าทางเป็นมรดกทางวัฒนธรรมพอได้ ให้ลูกหลานได้สืบสืบต่อไป
สุขีสุขี วันนี้เป็นวันสุขสันต์ ขอพรจากฟ้า ลาวันบันดาลสุขอันล้ำค่า หวังใดที่ล้ำเลิศขอจงบังเกิดสมอุรา